โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆ แต่อยากจะบอกว่าอร่อยไม่แพ้เมนูอื่นแน่นอนครับ ก่อนอื่นผมกับฟีฟ่าจะมาต้มเส้นมาม่าดำก่อนนะครับ ที่ต้มมาม่าเส้นดำเพราะวันนี้เราจะทำเมนูยำเส้นมาม่าดำกันนะครับ ต้มได้ไม่นานตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับฟีฟ่าบอกว่าอยากจะชิมสดๆก็เลยให้ชิมแบบนี้เลยครับ กินแบบนี้อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆฟีฟ่าดูมีความสุขมากเลยนะครับ ต้มไปสักพักจนได้ที่ตอนนี้เส้นเริ่มนุ่มแล้ว เราก็จะเอาออกจากกระทะเพื่อไปพักเส้นสักพักหนึ่งเราก็จะมาทำเมนูยำกันครับ ระหว่างนี้เราจะมาย่างไส้กรอกอีสานกินกันนะครับ ส่วนตัวคือซื้อกินเป็นประจำเพราะชอบกินไส้กรอกอีสานมากๆครับ และต้องเป็นไส้กรอกอีสานของจุใจ ได้เนื้อแน่นรสชาติคืออร่อยถูกปากถูกใจผมมากครับ และที่สำคัญเวลาเอาไปย่างก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ส่วนเจ้านี่นี่แอบมากินสับปะรดก่อนแล้วนะครับ เอาไปย่างสักพักหนึ่งสีก็จะออกมาแบบนี้นะครับ สีสวยน่าทานมากๆเลยครับ เชื่อว่าคนดูเห็นแล้วก็อยากจะกินเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ แต่รอก่อนเพราะตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาดูยำมาม่ากันครับ ใส่เครื่องปรุงมาม่าเสร็จแล้วต่อด้วยมะเขือเทศ ผักชี ใส่เยอะๆหน่อยสีจะได้สวยๆน่าทานนะครับ และยำครั้งนี้ผมใส่น้ำจิ้มลงไปด้วยนะครับ เพราะเจ้านี่นี่กับฟีฟ่าจะกินด้วยครับ ต่อด้วยคั่วไปคั่วมาสักพักหนึ่งนะครับ จนให้ทุกอย่างมันเข้ากันแล้วเราก็จะได้เมนูยำมาม่าสำหรับวันนี้ครับ ไส้กรอกที่ย่างตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ส่วนเจ้าฟีฟ่าที่รอกินตอนนี้ดูอารมณ์ดีสุดๆไปเลยครับสำหรับเมนูของเราวันนี้หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ ทั้งไส้กรอกอีสานและยำมาม่าคือน่ากินมากๆครับ ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ ถ้าจะถามว่าอร่อยไหมจะบอกว่าทั้งสองอย่างอร่อยมากๆครับ โดยเฉพาะไส้กรอกอีสานของจุใจจะบอกว่ากินกี่ครั้งก็ไม่รู้จักเบื่อครับ เผื่อมีคนสนใจอยากกินผมทิ้งพิกัดให้แล้วนะครับ จะบอกว่าเวลาไปสวนไปไร่ไปนาก็พกพาได้สะดวก เอาไปกินรับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมฟีฟ่าจอนินิและแม่ผมจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังมีของกินอร่อยๆจะมาทิ้งพิกัดให้อีกนะครับ